ป้าจิ๋มเนี่ยนะครับ สอบถามเรื่องลูกสาว เนื่องจากว่าทางน้องเนี่ยนะครับ ทานอาหารไม่ได้เลยครับ ก่อนหน้านี้เลือดออกทางกระเพาะอาหารตลอด
อืม
พอไปตรวจพบว่าเป็นแผลนิดเดียว ต่อมาเริ่มสะอึกถึงที่คอ แล้วก็ไปโรงพยาบาลอีกรอบนะครับ ตรวจแล้วไม่พบอะไรเลย น้องมีปัญหาตรงไหนไม่ทราบไม่สามารถคือสงสัยว่าน้องมีปัญหาตรงไหน ไม่สามารถทานอะไรได้ ตอนนี้ก็พักรักษาตัวที่บ้านมาเป็นปีแล้ว
ค่ะ
อยากสอบถามเรื่องของโรคนี้เรื่องนี้โรคนี้เป็นเรื่องของโรคเวรโรคกรรมหรือทำอะไรกันแน่ในชาติที่แล้ว หรือทำอะไรจะแก้ยังไงครับป้าจิ๋มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอันนี้เป็นแม่ของน้องพลอยนะคะ
จะ
อ่
ค่ะ
ฮะ
า
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินจ้า
แม่ของก็คือชื่อป้าจิ๋มใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะเป็นคุณแม่ค่ะ
โอเคน้องสาวน้องคือน้องพลอยเนาะ
ไม่ใช่น้องสาวลูกสาวค่ะ
ลูกสาว
อืม
ขออภัยครับลูกสาวชื่อน้องพลอยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ป้าจิ๋มมีคำถามเรื่องลูกสาวตามนี้นะครับเดี๋ยวให้คุณใบเตยเปิดก่อนและให้อาจารย์นี่สำทับนะครับ
ค่ะ
อ่ะใบเตยเชิญเลยครับ
เป็นสิ่งลี้ลับพี่ เขาไม่ใช่ป่วยปกติธรรมดาค่ะ เขาไม่ได้ป่วย เขาไม่ได้ มันเป็นเหมือนของ มันเป็นของไม่ดีอยู่ในตัวค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม พี่จิ๋มเจ้า
เจ้า
น้องเปิดไพ่พอดู อันนี้ อันนี้ของน้องใบเตยก่อนเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวต่ออาจารย์เรนนี่นะเจ้า
เจ้า
น้องก็เปิดพอว่าตังในของน้องพลอยอะค่ะ
เจ้า
เขาบ่ใจว่าโรคแบบโรคธรรมดา
ค่ะ
โรคหาหมอละหายอะค่ะ แต่ว่าตังในเขามี
เจ้า
มีอันอย่างที่มันเป็นแบบพลังงานที่มันบดีอะค่ะ แบบน้องบ่แน่ใจเพราะแก่นตาน้องบ่หานเนาะพี่เนาะ แต่ว่าถ้าพอจากหน้าไพ่เนี่ย มันเป็นเหมือน เหมือน เหมือนพลังงานเหมือน เหมือนสีดำ เหมือนคุณใสก็ว่าเหมือนผีอยู่ตังในอะค่ะ น้องเขาจะแบบว่า
ค่ะ
มันจะเหมือนว่ามันจะฮ้อมันจะเจ็บตามตังในไปหมดเลยอะค่ะ หาหมอก็บ่หายปี
ใช่ใช่เจ้าเจ้า
ค่ะ แต่ว่าบ่ต้องห่วง
อืม
เดี๋ยวจะมี นี่ ถ้าจะนี่นะ เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวจะมีทางออก อย่างใดน้องเขาจะแบบมาเป็นอี้ไปตลอดค่ะ เดี๋ยวเขาจะดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณพ่อแกเสียเมื่อปีหกหนึ่งอะค่ะ
อ๋อเจ้า
อืม
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวน้องส่งต่อให้อาจารย์เรนนี่เนาะพี่เนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เจ้าค่ะ
เจ้าสวัสดีค่ะ
เหมือนวิ่งสี่คูณร้อยเลย
เฮ้ยชอบเลยอะส่งต่อเลยอะอาจารย์นี่
ค่ะส่งต่อ
พี่เขาชื่อเลยนะคะ
ป้าจิ๋ม
ป้าจิ๋ม
อ๋อ กับน้องพลอย
จิ๋มค่ะ
ป้าจิ๋ว
ป้า
ป้าจิ๋ม
ป้าจิ๋มสวัสดีค่ะ
จิ๋ม สวัสดีค่ะอาจารย์เรนนี่ค่ะ
เลนขอต่อจากพี่ใบเตยนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่เลนเห็นคือเลนเห็นเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณนะคะเป็นคล้ายๆกับของรักษาเหมือนเป็นผีเป็นวิญญาณเป็นของรักษาประจำบ้านและเหมือนป้าจิ๋มกับที่บ้านอะทำผิดแล้วไม่ได้มีการไหว้ขอขมาขอสุมาผีปู่ย่าค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เลยอยู่ในร่างกายของน้องค่ะ เหมือนผีปู่ย่าเข้ามาอยู่ในร่างกาย ผีปู่ย่าไม่ใช่ศาลเจ้าที่นะคะ แต่เป็นของรักษาตั้งแต่สมัยรุ่นบรรพบุรุษอะค่ะ
ค่ะ
เป็นของรักษาที่อยู่ตั้งแต่แบบต้นต้นตระกูลของบ้านป้าจิ๋มนะคะ
โอ้ ค่ะคือคุณลูกลูกสาวจะเราจะมีบ้านสองหลังทุก
อืม
ค่ะ
วันนี้มันมันเรียนในเมืองจะอยู่บ้านคุณยายไว้ที่สามสิบเอ็ดทับสามแล้วก็บ้านหางดงอีกบ้านหนึ่งแต่ส่วนมากจะอยู่ในเมืองอะค่ะหลังเนี้ยคือมันเหมือนเป็นทางผีผ่านด้วยอะค่ะ
อืม
คือน้องพลอยอ่ะเขาเป็นคนดื้อนะคะ นิสัยเขาจะเป็นคนดื้อแล้วเขาก็จะเป็นคนตรงๆนะคะ
ค่ะ
แต่บางบางทีบางอารมณ์ก็จะแบบเงียบเลย
ใช่
แต่ถ้าลองจะแวะใส่คุณแม่นี่ก็คือแบบปึ้งปึ้งปึ้งเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วน้องพลอยเนี่ยเขาจะเป็นคนคิดมาก เขาคิดมากแล้วเขาก็จะเป็นคนเก็บกดเยอะมากสำหรับเรื่องความรักเรื่องคนในบ้านเรื่องอะไรเขาเก็บทุกเรื่องเลยอะค่ะ
อืม อืม
แล้วป้าจิ๋มอะก็เป็นคนชอบไปบ่นเขา ก็บ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่นตื่นเช้ามาก็บ่นบอกว่าน้องตื่นสายน้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางทีป้าจิ๋มอะชอบไปจับผิดน้องเปิดห้องไปเนี่ยน้องแบบกางเกงกองไว้ตรงนี้ทำไมลูกไม่ตากผ้าขนหนูหมกไว้ตรงนั้นทำไมทำไมผ้าไม่เก็บเข้าตะกร้า
อืม อ๋ออ๋อ อืม
ทำไมน้องนอนดึกอย่างนี้ทำไมเพิ่งตื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้
บ่นหมด
ค่ะ
ใช่ด้วย
เลย แล้วน้องอ่ะเขาชอบชาร์จแบตโทรศัพท์แล้วคาไว้
<chuckles>
แล้วน้องก็เล่นป้าจิ๋มก็กลัว
ใช่ ใช่
แบตโทรศัพท์จะระเบิดใส่น้องก็เลยบ่นเลยโหนี่บ่นเรื่องใหญ่เลยเรื่องโทรศัพท์ไปกระชาก
อ๋อ
ใช่
ดึงออกเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะบางครั้งอย่าง
แต่กับเจ้า
คือประจำค่ะแต่แต่เจ้า
โอ้จริง
ประจำ ค่ะน้องพลอยค่ะประจำเลยค่ะ
อ๋ออ๋อ
คืออย่างนี้ค่ะเลน่ะเข้าใจนะแต่ว่าน้องพลอยเนี่ยเขาโดนโดนแบบผลกระทบที่เกิดจากเรื่องของผีปู่ย่า
อืม อืม
ดังนั้น
ค่ะ
พี่จิ๋มเนี่ยไปจัดชุดอาหารคาวหวานกลางแจ้งหนึ่งดอกขอสุมาผีปู่ย่าท่านเลยแล้วก็บอกเอาพาน้องไปด้วยบอกว่าคืออย่างนี้พี่จิ๋มเนี่ยอันนี้พูดกันได้ตรงๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พี่จิ๋มกับแฟนพี่จิ๋มอะผิดผีกันแล้วยังไม่ได้ขอสมาขอขอขมาผีปู่ย่าจนมามีลูกแล้วแบบอาจจะแต่งงานแบบผูกข้อไม้ข้อมือทั่วไปแบบชาวบ้านเนาะแต่ว่ายังไม่ได้ขอขมาผีปู่ย่าเลย
อ๋อ ใช่ค่ะ ค่ะ
ท่านก็เลยโกรธก็เลยมาลงโทษที่ลูกสาวแล้วอย่างลูกสาวเนี่ยก็ชอบนอนดึกด้วยแบบนอนดึกแบบตีสองตีสามเนี้ย
ค่ะ ใช่ ค่ะดึกมากค่ะ
บางทีสี่ตีสี่ยังไม่นอนเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
แนะนำให้ไหว้ผีปู่ย่าขอสมาขอขมาท่านขอสุมาเต้ยเนี่ยประมาณเนี่ยขอสุมาท่านว่าขอนะว่าแบบถ้าหากตัวข้าพเจ้าทำอะไรไม่ดี
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
แบบส่งผลให้ลูกสาวข้าพเจ้าต้องมีปัญหาเนี่ยขอให้ผีปู่ย่าอย่าทำร้ายน้องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าคือน้องพลอยเนี่ยเป็นคนแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะคะน้องพลอยต้องใส่ผ้าสิ้นด้วยในวันที่ทำพิธีนะ
ค่ะ
อืม
ผ้าสิ้นค่ะ
อืม ใส่ผ้าสิ้นผ้าถุงนะคะคุณแม่ด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วทำ ทำวันไหนก็ได้เหรอคะ
จริงๆแล้วอะทำวันพระใหญ่ก็ได้นะคะเดือนหน้าเนี่ยเขาจะมี เอ่อถ้าเป็นทางอีสานเขาจะมีบุญข้าวประดับดินเนาะที่เขาจะไหว้ผีปู่ย่ากันเนี่ยพี่จิ๋มก็ไหว้ได้พันเอ่อวันพระเดือนก่อนเดือนกันยานะคะพี่จิ๋มลองดูนะ
ค่ะวันที่ยี่สิบสองเกิดแกพอดีค่ะ
นะคะ ก็จัดชุดอาหารคาวหวานนะแบบทางคำเมืองเลยแบบเมือง
อืม อืม
เมืองเมืองเลย
แบบ
ต้องใส่
คำเมือง
ต้องใส่แบบเอ่อใส่
สัตว์ขันโตกค่ะ
อ๋อ ใส่ขันโตกเหรอคะปี้
ค่ะค่ะ
หรือว่าต้องเป็นใบตองที่เป็นอย่างงี้ไหมคะ
แล้ว
อันนั้นเป็นสตวง
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เป็นขันโตกอือ
ใบตอง
เหมือนอาหารประจานนี่ใช่ไหมอาหาร
ฮึ ใช่ค่ะแล้วก็จุดธูปหนึ่งดอกนะคะแล้วก็ขอขมาผีปู่ย่าได้เลยแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ขอให้ตั้งน้ำขันหนึ่งเอาไว้นะคะ
อืม
ในขณะที่ทำเนี่ยถ้าโชคดีคือฝนจะตก
ค่ะ
แล้ว
อืม
ค่ะ
เอาน้ำนั้นนะมาให้น้องทานแล้วน้องจะหายจะถ่ายท้องออกเลย
อ๋อ
น้ำกลางหาว
แล้วที่สำคัญคือ
ค่ะ
อ๋อ
น้องพลอยเนี่ยเขานอนไม่ตรงเวลานอนผิดเวลาแล้วเขาก็จะท้องอืดแล้วเขาก็จะแบบถ่ายไม่ค่อยออกเหมือนเป็นริดสีดวงเหมือนแบบ เหมือนสองสามวันถ่ายทีหรืออะไรเงี้ยเขา
อืม ๆ
ใช่
จะมีปัญหาที่ท้องไง
อ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม